พุทธังสรณังกัดโมกธัมมังสรณังกัดโมกเนี่ยแม่ทำน้ำชุบชักหลอก แคบสักกระพานอย่าว่าเล่นอยู่จักพายเดียว แม่สักให้เด็กนุ่มหัดสักเขาเองมั้ง เย้ถึงมันต้องผึ่งตัวเองให้ได้ นี่ก็ปอดซี่เดียว แม่ถ้าบอกตุ้มงไหมว่าแม่ถ้าไปไหน ฮะ แม่ถ้าไปเล่นไปนู่นแม่ แม่ถ้าบอกหนุ่ยว่าแม่ถ้าไปเล่นไป แม่ถ้าว่าตั้งมีม้าก็มีไว้จำได้นัก ตั้งดาดหน้าดินปฏิทินจีกปืนเล็กปลกเล็กไม้จะไม่ได้เล่นไปใกล้ขึ้นไม่ได้วะ ไปเล่นไพ่ แม่แม่นี่แม่เล่าโทรมานี่ ฮัลโหล แม่เล่าเหรอ ให้หนูไปรับมือ ลาลาจักให้มันไปเลยจักไม่เม็ดไม่ต้องไปไหน แม่เท่าเด็กแกรับมาเองแหละ ไปเล่นไพ่ไม่ต้องไปรับเดินมาเองได้ แม่ว่าไม่ต้องไปรับไปแม่เจ้าเดินมาเองวะ แม่เจ้าแม่แม่ดูแม่เจ้ามั่งแม่เจ้าเดินล่างโฮเหมือนกุ้งแล้ว ที่เดินล่างคูไม่จะใส่รกเหล็กเช้าเช้าแกกินกุ้งมากนะ เออจักเข้าไปจักเข้าไป แม่เจ้าโทรมาแล้วจ้าแม่เอ้ยไม่ไปรับ โอ้ไม่ใช่แม่เอ้ย แก๊งคอเซ็นเตอร์โทรมาแม่ แก๊งคอเซ็นเตอร์ลุงรู้ได้เพื่อแล้วก็มันโทรมาหนูทีหนึ่งแกเบอร์นี่แหละหนูจำได้แก๊งคอเซ็นเตอร์แก๊งคอเซ็นเตอร์ไม่ต้องรับกดวางว่างลงไปเลยว่างว่าง ว่างไปเลยว่างหนูแม่ เอ้า แล้วไปว่างใส่ในน้ำแล้วแม่บอกให้กดวางโทรศัพท์ไม่ได้ว่างลงไปในน้ำยกมาแล้วยกมาแล้ว เอ้าแล้วแม่ไว้ว่างแล้วไปแช่ในสั้นไปแช่ในแม่ไว้หนุ่ยว่างแล้วไปไป เปิดเครื่องอย่างติดไหมไม่รู้